4 คู่ 4 ลีกจัดหนักใส่เต็มครับก่อนที่จะไปรับชมนะครับพี่ๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องทางนี้ครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยละกันครับส่วนแนวทางเมื่อวานครับในหน้าช่องเนี่ยก็ยกเย้าเจ้าไปครับแต่ว่าในครอบครัวครับโครงการ3ครับตัวเน้นตัววีสดชื่นกันอีกแล้วครับโคตรวีอย่างเชลซีครับไม่ทำให้ผิดหวังครับใครที่ตามผมเมื่อวานก็ขอแสดงความยินดีด้วยละกันครับบอลสดก็ 5-6 ไม้นะครับเมื่อวานก็ไม่ผิดหวังครับอิ่มแป้นแม่ปอนกันไปเลยละกันครับพี่ๆคนไหนครับที่ยังไม่ได้เข้าร่วมครอบครัวของเรานะครับและสนใจอยากเข้าร่วมของเรานะครับปัดขวาหน้าโปรไฟล์ได้เลยครับเข้าร่วมครอบครัวเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับแม้แต่สักบาทเดียวนะครับคู่แรกวันนี้นะครับเราไปที่ด้านฮอลแลนด์พรีเมียร์นะครับเป็นเอซัตอักมานะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนนะครับน้องใหม่นะครับนะอย่างด้านเฮราเคิลอามิโรนะครับบอลคู่นี้ค่อนข้างที่จะแพ้ทางกันเหลือเกินครับเจอกันทีไรครับเอซัตอักมาเล่นในบ้านเนี่ยจะถล่มเฮราเคิลเนี่ยมาได้โดยตลอดเลยครับและกระแสวันนี้ในการเปิดมาเองเนี่ยค่อนข้างที่สูงเหลือเกินครับเพราะว่าอะไรถึงไม่ถึงเปิดสูงเหลือเกินครับเพราะเฮราเคิลเองเนี่ยเกมเยือนไม่ดีครับเปิดฤดูกาลมาเนี่ยนะครับเฮราเคิลเนี่ยเล่นเกมเยือนไม่ชนะใครเลยแพ้มารัวๆนะครับกระแสวันนี้นะครับแล้วมีการปรับเรทขึ้นแบบนี้ต้องพูดเลยว่าให้มองเจ้าบ้านครับอย่าง AZ อักมาได้เลยครับ 2-0 พอดีคำนะครับต่อให้จะปรับไหลลงก็ตามแต่วันนี้ก็ยังไป AZ นะครับ ไปต่อที่คู่ที่ 2 ได้เลยละกันครับเป็นบอลโปรตุเกสนะครับซุปเปอร์ลีกครับอามาโดรานะครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนนะครับของบราก้านะครับต้องพูดว่าบอลคู่นี้นะครับต่างลีกต่างดิวิชั่นเหลือเกินครับแล้วเจ้าบ้านเนี่ยอามาโดราเองเนี่ยฟอร์มช่วงหลังเนี่ยสะดุดเสมอและแพ้เนี่ยค่อนข้างที่จะบ่อยเหลือเกินครับถึงแม้วันนี้จะได้เปรียบในการเล่นในบ้านก็ตามครับบราก้าผู้มาเยือนนะครับฟอร์มช่วงหลังเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่เท่าไหร่ครับถึงแม้ว่าจะสะดุดเสมอไปแพ้และบ้างก็ตามนะครับแต่วันนี้ต้องพูดว่าคุณภาพของทีมและผู้เล่นเองเนี่ยนะครับต้องยกให้บราก้าครับถึงแม้วันนี้จะเล่นในบล็อกนอกบ้านก็ตามครับคู่นี้นะครับกระแสที่มีการปรับเล่นเข้ามานะครับให้บราก้าเนี่ยนะครับไหลไปที่1ช่วงตัวแล้วด้วยซ้ำนะครับวันนี้ถ้าจะเลือกเชียร์นะครับก็ให้มองด้านทีมเยือนครับอย่างบราก้าได้เลยครับครึ่งช่วงตัวคุ้มหนึ่งครับวันนี้มองว่าบุกมายังไงเนี่ยก็มีโอกาสเนี่ยเฉือนได้แน่นอนครับส่วนคู่ต่อไปนะครับเราไปที่ด้านตุรกีซุปเปอร์ลีกครับเฟเนเบเช่นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนนะครับของอิสตันบูลนะครับคู่นี้ต้องพูดเลยว่าเป็นบอลที่ค่อนข้างแพ้ทางกันอย่างมากเจอกันทีไรครับเฟเนเบเช่ครับเก็บอิสตันบูลเนี่ยขาไปยันขากลับเลยครับเฟเนเบเช่เนี่ยเปิดฤดูกาลมาเนี่ยชนะมารัวๆ5เกมรวดนะครับอีกฝ่ายเนี่ยชนะมารัวๆครับผู้มาเยือนอย่างอิสตันบูลครับช่วงหลังเนี่ยแพ้มารัวๆนะครับนะและบอลคู่นี้กระแสค่อนข้างน่าสนใจมากแล้วเรทวันนี้เปิดมาค่อนข้างที่แรงเหลือเกินครับวันนี้ถ้าจะเลือกเชียร์ครับให้มองเจ้าบ้านครับอย่างเฟเนเบเช่ได้เลยครับ1ช่วงตัวนะครับควบ2เนี่ยวันนี้ยังไงก็มาครับถึงแม้ว่าจะปรับไหลขึ้นค่อนข้างที่แรงก็จริงนะให้มองเจ้าบ้านครับเฟเนเบเช่ได้เลยครับส่วนคู่สุดท้ายในวันนี้นะครับเราไปที่ด้านนะครับไอร์แลนด์พรีเมียร์นะครับเป็นไวกิงเกิลเรเยวิกนะครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนนะครับของฮับนาบยอดูครับต้องพูดว่าคู่นี้นะครับฟอร์มช่วงหลังเนี่ยนะครับแผ่วกันทั้งคู่เลยครับไม่ว่าจะเป็นไวกิงเกิลนะครับหรือว่าฮับนาบยอดูเองครับแต่ว่าไวกิงเกิลวันนี้นะครับได้เปรียบในการเล่นในบ้านครับฟอร์มพวกเขาเองเนี่ยถึงแม้ว่าจะเสมอและแพ้มาก็ตามครับแต่ว่าโดยรวมเองเนี่ยอยู่ในช่วงที่ peak อยู่พอเหมือนกันครับนะต้องพูดว่ากองหน้าพวกเขาในการผลิตสกอร์เองเนี่ยค่อนข้างที่สูงเหลือเกินถึงแม้ว่ากองหลังเนี่ยจะเก็บ clean sheet ไม่ได้ครับยิงกองหน้าเนี่ยนะครับผลิตสกอร์ได้มากเท่าไหร่ครับกองหลังแม่งก็พร้อมเสียประตูตลอดเหมือนกันนะครับ ผู้มาเยือนวันนี้นะครับต้องพูดว่านะครับฮับนับยอดูเองเนี่ยครับต่างลีกต่างดิวิชั่นเหลือเกินครับแล้ววันนี้เรทในการเปิดมาเองเนี่ยนะครับของเจ้าบ้านอย่างไวกิงเกอร์เนี่ยเรทไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับคู่นี้ถ้าจะเลือกเชียร์นะครับผมแนะนำเลยครับสูงแรกครับ1ช่วงตัววันนี้มีให้ลุ้นแน่นอนครับให้มองสูงแรกครับไวกิงเกอร์เรยวิกได้เลยครับ สำหรับวันนี้นะครับ4คู่ที่ผมจัดหนักใส่เต็มให้นะครับใครชอบก็ตามมาได้เลยครับตัวแรกเนี่ยให้มอง AZ อักมาครับตัวที่2เนี่ยให้มองด้านทีมเยือนครับอย่างบราก้าและตัวที่3มองเจ้าบ้านอย่างเฟเนเบเช่ได้เลยส่วนตัวที่4ครับสูงแรกไวกิงเกอร์เรยวิกนะครับส่วนพี่คนไหนครับที่ไม่อยากพลาดแนวทางดีๆครับและอยากเข้าร่วมครอบครัวผมนะครับปัดขวาหน้าโปรไฟล์ได้เลยครับใต้รูปโปรไฟล์จะมีทางเข้าให้อยู่นะครับสำหรับวันนี้ผมเองก็ขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับฝากติดตามช่องทางใหม่ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ